เอาอะไร หืม เอานมในนั้นน่ะเหรอ เหรอ ฮะ อันนมมันอยู่ในนี้น่ะเหรอนะ อันนมมันอยู่ในนี้ เนี่ยเหรอ ใช่ไหม ในตู้นี้เหรอนมหนูเนี่ย จะเอาอันนี้ใช่ไหมเอาเปล่าอันนี้ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอันนี้ จะเอาอันนี้เหรออันนี้ไหนเอาอันนี้หรืออันนี้ อันไหนอันนี้เหรอ อันนี้ใช่ไหม อันนี้ หรืออันนี้ เอาเลือกเอา เอาอันไหน เอาก็เลือกเอาสิ อันไหน ฮะ อันนี้เหรอใช่ไหม เอาอันนี้โอเค นี่ใช่ไหม ครับครับสวยๆแล้วรอเดี๋ยวไม่ได้ครับรอๆก่อนครับรอๆครับโอเค เอาอีกใช่ไหม ไม่อิ่ม จะเอาอีก เหรอเอาอีกชิ้นอ่ะชิ้นเดียวไม่อิ่มเอาอีกอ่ะ ใช่ไหมในหวัดดีก่อนค่ะจะเอาอีกหวัดดีครับหวัดดีครับรอๆหวัดดีครับโอ้ยเนี่ยแหละหวัดดีเนี่ยแหละเขาเรียกว่าหวัดดีฮะ <laughs> ครับ ไป เอาอีกใช่ไหม เอาอีกใช่ไหม นี่จะเอาอะไรเอาอีกครับโอ้เอาอีกเอาอีกนี่จะเอาอะไรเอาอันเดิมหรือเอาอันใหม่ฮะเอาอันไหนเอาอันเดิมหรือเปล่าฮะ เอาอันไหน อันเดิมหรือว่าอันใหม่ อันนี้หรือว่าอันนี้ อันนี้ใช่ไหมทีนี้ ฮะ อันไหน นี่จะเอาอันไหน จะเอาอันนี้ใช่ป่ะ สวัสดีครับก่อนถ้าจะเอาอันนี้สวัสดีครับหล่อๆครับโอเค ครับ เอาอีก เอาอะไร หืม เอาอะไร เอานมอีก น่ะอยู่ในนั้นน่ะเหรอนมอยู่ในนั้นน่ะเหรอแล้วเอาหวัดดีก่อนหวัดดีก่อนดีครับก่อนดีครับหล่อๆโอ้ยไหนดีครับไม่ดีครับไม่หล่อๆครับโอ้ เป็นอะไรวันนี้หิวนมเยอะจังเลยหืม เอาอันเดิมนี้ใช่ไหมแครอทอันเดิมนี้ใช่ไหม สวัสดีก่อนครับก่อนครับ ครับอีกครับครับแล้วรอครับ จะเอาอีกนะ ฮะไม่อิ่ม เสือครับไม่อิ่มจะเอาอีกอะ ไหนพามิไปมันอยู่ตรงไหนหนมอะไหนพามิไปเอาสิหนมมันอยู่ตรงไหนไหนอยู่ตรงไหน ฮะ ไหนพาไปสิ ไหนหนมอยู่ตรงไหน เอาเร็วๆไหนพามิไปหนมอยู่ตรงไหน ฮะ ไหนนมที่หนูอยากกินมันอยู่ตรงไหนไหนพามิไปก่อน ไหนตรงไหนพามิไป อยู่ตรงนั้นน่ะเหรอ นั่นเหรอ เนอะเออ อยู่ตรงนี้ ฮะ เอาอันเดิมนี่เหรอ ใช่เปล่า ใช่เปล่า ไหนเลือกเอาเลือกใหม่เอาอันไหน เอาอันไหน หืม เอาอันไหนครับ เอาตรงไหนอันไหน ไหนล่ะเอาอันนี้ใช่ไหมเอาเราจะเอาอันนี้ สวัสดีครับเราหล่อที่สุดเอาหล่อที่สุดในชีวิตเลยไหนครับสวัสดีครับเราหล่อที่สุดในชีวิตโอ้ย <laughs>